สวัสดีจ้า ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านน็อคดาวน์แม่ออมสินเมืองสุพรรณ วันนี้พามาชมความคืบหน้านะคะของทรงมุกซ้อน หรือว่าทรงมะลิซ้อนนะคะ ก็จะเป็นหลังขนาดหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งครัวโล่ง ตัวบ้านกว้างสามเมตรสามสิบ ยาวเจ็ดเมตรนะคะ ตลอดหลัง หลังคาจะเป็นกระเบื้องลอนคู่สีน้ำตาล วัสดุก็จะเป็นไม้เก่านะคะ ทั้งหมดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ จะเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ ทั้งหลัง ซึ่งเป็นไม้รวมนะคะ ก็จะรวมกันหลายๆชนิด ก็ให้ดู งานนะคะ หลังนี้นะคะจะมีเสาอยู่ด้วยกันทั้งหมดแปดต้น ขนาดหน้าเสาจะเป็นขนาดมาตรฐานที่ทางร้านใช้นะคะ อยู่ที่ขนาด หกคูณหกนิ้ว หลังนี้จะมีที่นั่งนะคะ อยู่สองฝั่งด้วยกัน ความสูงจากพื้นดินถึงพื้นบ้านนะคะ ก็จะอยู่ที่แปดสิบเซน กรุด้านนอกนะคะ จะเป็นเส้นนอนนะคะ ซึ่งแต่ละคนนะคะ ก็อาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นนะคะ ก็เคยลงคลิปไปแล้วนะคะ ครั้งหนึ่ง ซึ่งวันนี้ก็มาอัปเดตความคืบหน้านะคะ ให้ชม ส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะคะ ก็จะเห็นได้นะคะว่ามี บานกระทุ้งนะคะ ไว้ระบายอากาศนะคะ ตรงห้องน้ำ แต่อาจจะถ่ายไม่ถนัดนะคะ เพราะว่าติด ไม้นะคะ ที่ด้านหลัง บันไดก็จะมีอยู่ด้วยกันสามขั้นนะคะ ราวระเบียงและราวบันไดจะเป็นลูกกลึงนะคะ ก็ให้ดูขนาดหน้าไม้ที่ทางร้านใช้นะคะ ก็จะเป็นไม้เส้นเดียวนะคะ ตัวระเบียงนะคะ ก็จะกว้าง สามเมตรสามสิบ นะคะ ยาว หนึ่งเมตรเจ็ดสิบเซน ประตู ด้านหน้านะคะก็เป็นประตูไม้บานเลื่อนบานสไลด์นะคะกว้างสองเมตรแปดสิบนะคะแล้วก็สูงสองเมตร ก็จากคลิปที่แล้วนะคะที่ลงให้ชมนะคะตอนนี้งานนะคะก็เป็นอยู่ในช่วงหยุดพักนะคะเพราะว่าไปเร่งงานหลังอื่นอยู่นะคะ แต่ว่าคลิปนี้นะคะก็มาลงให้ชมนะคะว่าณตอนนี้นะคะยังเอ่อ ยังอยู่ในช่วงที่หยุดพักนะคะในการผลิตเพราะว่าไปเร่งงานหลังอื่นนะคะ ขนาดของห้องนอนนะคะกว้างสามเมตรสามสิบยาวสามเมตรสี่สิบเซน ก็กรุด้านในนะคะก็จะเป็นเส้นตั้งนะคะแล้วก็มีหน้าต่างนะคะแถวละสามบานเปิดแบบวีโก้ ซึ่ง หลังนี้นะคะจะเดินไฟแบบลอยนะคะก็จะ มีการเดินไฟสองแบบด้วยกันแต่ว่าหลังนี้นะคะจะเป็นการเดินไฟแบบลอยซึ่งปกตินะคะก็จะมี ระบบไฟให้นะคะแล้วก็ระบบน้ำนะคะแล้วก็สุขภัณฑ์นะคะติดให้พร้อม ก็สามารถที่ไปจ้ำน้ำจ้ำไฟนะคะใช้ได้เลยเพดานก็จะเป็นทรงหลุมนะคะรูปทรงสี่เหลี่ยมซ้อนสองชั้น ก็มีลูกค้านะคะถามเข้ามาว่าถ้าเพดานเขาไม่ชอบทรงหลุมนะคะหรือว่าไม่ชอบทรงเรียบนะคะทำทรงอื่นได้ไหมนะคะก็ทำได้นะคะเป็นเพดานนะคะรูปทรง ท้องเรือนะคะก็จะได้อีกทรงหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่โล่งนะคะซึ่งสามารถที่จะทำครัวก็ได้นะคะหรือว่าจะ เอ่อเอาไว้ ทำอย่างอื่นได้นะคะใช้งานส่วนอื่นแบบอื่นได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเพดานทรงหลุมเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะห้องน้ำก็จะกว้างหนึ่งเมตร เอ่อยี่สิบเซนนะคะแล้วก็ ยาวหนึ่งเมตรเก้าสิบนะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าช่วงนี้นะคะเป็นอยู่ในช่วงที่ พัก หลังนี้นะคะพักไว้ก่อนนะคะก็ไปเร่งงานตัวอื่นก่อนนะคะ แต่ว่าวันนี้มาอัปเดตให้ชม แต่ว่าถ้าสนใจนะคะก็สามารถที่จะจับจองได้นะคะก็ทางร้านก็จะ มาเร่งให้อีกครั้งหนึ่งนะคะว่าต้องการที่จะรับบ้านเมื่อไหร่นะคะก็สามารถจองได้นะคะ หรือสนใจ หลังอื่นนะคะก็สามารถแวะเข้ามาชมได้ หรือถ้าสนใจที่จะสั่งผลิตในแบบอื่นๆนะคะทางร้านก็รับนะคะ ก็จะมีการให้ติดตามงานนะคะทั้งในเพจนะคะและก็ใน YouTube ก็สามารถติดตามได้ทั้งสองช่องทางนะคะ หรือต้องการข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมนะคะก็สอบถามเข้ามาได้ รอติดตามนะคะว่าคลิปถัดไปนะคะจะมีอะไรมาให้ชม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะก็กดกระดิ่งไว้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม และพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ